หลายครั้งที่เราไปเที่ยวพร้อมกับความสุขจนสนุกและตื่นเต้น แต่มันจะมีบางครั้งที่เราไปเที่ยวพร้อมกับความทุกข์ ทุกข์ ที่เราคิดว่าจะเอามันไปทิ้งไว้ที่ไหนสักที่ และทะเลก็คือที่ที่ผมเลือกที่จะมาทิ้งมันไว้ ผมเดินทางมาที่เกาะเสม็ดในวันที่ฟ้าฝนดูจะไม่ค่อยจะเป็นใจสักเท่าไหร่นัก ฝนตกตลอดทั้งทางในระหว่างที่ผมนั่งเรือมาที่นี่ เมื่อมาถึงผมจึงแวะคาเฟ่ที่อยู่ไม่ไกลจากท่าเรือเพื่อรอเวลาให้ฝนสงบลงจริงๆอีกสักหน่อย เพราะดูเหมือนว่าตอนนี้ฝนจะตกๆหยุดๆ เอาแน่เอานอนกับพี่เขาไม่ได้เหมือนกัน
ช่วงนี้ฝนตกทุกวันไหมครับ
เพิ่งเริ่มตกเนี่ยนะครับ วันนี้เลย แล้วก็น่าจะอีก2 วันที่พายุเข้ามานะครับ
อ๋อ มาถึงก็เปียกเลยผม
เกาะเสม็ดเนี่ยผมเคยมา outing กับที่ออฟฟิศครั้งหนึ่งแล้วนะจำได้ว่าผมแทบจะไม่ได้ออกไปไหนเลยอยู่แต่ที่รีสอร์ทวันนี้ผมเลยอยากมาทำความรู้จักกับที่เนี่ยให้มากขึ้นอีกสักหน่อย หลังจากที่ฝนเริ่มหยุดลงผมก็เช่ามอเตอร์ไซค์และขับรถเล่นไปเรื่อยๆจนได้มาเจอกับจุดเนี้ยที่เรียกกันว่าหาดทรายแก้ว จุดเด่นของที่เนี่ยก็คือรูปปั้นนางเงือกและสุดสาครจากวรรณคดีพระอภัยมณีที่สื่อถึงความรักความอบอุ่นของแม่ที่มีต่อลูกเปรียบดังธรรมชาติที่เป็นผู้ให้ผู้กำเนิดชีวิตหล่อเลี้ยงทุกสรรพสิ่ง รูปปั้นเนี้ยจึงเป็นสัญลักษณ์ที่แสดงถึงความรักของธรรมชาติที่มีให้แก่เรา ส่วนด้านหลังของรูปปั้นนางเงือกเนี่ยก็จะมีศาลเจ้าแม่ทับทิมและศาลเจ้าพ่อปู่ดำใครที่แวะมาเที่ยวที่เกาะเสม็ดเนี่ยก็สามารถแวะมาสักการะเพื่อเป็นสิริมงคลได้นะฮะ การมาเที่ยวทะเลอ่ะสำหรับผมว่ามันง่ายดีนะมาถึงก็เจอทะเลเจอชายหาดเลยไม่ต้องไปลุยอะไรให้เหนื่อยมาก และว่ากันว่าในบริเวณที่ชุ่มชื้นของชายฝั่งทะเลเนี่ยจะมีประจุไฟฟ้าลบอยู่ในกลิ่นไอของทะเลเมื่อแทรกซึมเข้าสู่ร่างกายเนี่ยมันก็จะไปกระตุ้นให้ร่างกายเนี่ยหลั่งสารเซโรโทนินทำให้เรารู้สึกสงบผ่อนคลายและสดชื่นซึ่งในวันนี้ผมก็เลือกมันเพราะมันน่าจะเหมาะสมกับอารมณ์ของผมในตอนนี้สุดๆเลยที่แบกความเครียดความกังวลใจใส่มาเต็มกระเป๋ากะว่าจะเอามันมาทิ้งไว้ที่นี่แหละ ตอนนี้ดูไม่มีท่าทีที่ท้องฟ้าจะสว่างขึ้นเลย อากาศก็ค่อนข้างจะร้อนและอบอ้าว ผมเองที่เปียกฝนมานิดหน่อยในระหว่างนั่งเรือ ก็เริ่มรู้สึกเหนียวตัวอยากที่จะอาบน้ำ ผมเลยออกไปหาที่พักเพื่อตั้งหลัก หลังจากที่ผมเข้าไปเก็บของและอาบน้ำเสร็จเรียบร้อย ก็ได้เวลาที่ผมจะออกไปทำความรู้จักกับเกาะนี้ให้มากขึ้น และดูเหมือนว่าตอนนี้ท้องฟ้าก็เหมือนจะเป็นใจ เริ่มมีแสงของดวงอาทิตย์ที่สาดส่องลงมาให้เห็น ทำไมถึงมาเที่ยวคนเดียว ปกติเขามาที่เนี่ยกันนะเขาก็มากันเป็นคู่กันทั้งนั้น คำถามจากคนในพื้นที่ที่ถามมายังผมเมื่อมาถึงที่พัก ผมเองก็ไม่รู้จะตอบยังไงเหมือนกันนะ แต่จริงๆข้างในใจผมอะผมตอบกับตัวเองได้ตั้งแต่ทริปแรกๆแล้วแหละว่าทำไมผมถึงมาเที่ยวคนเดียว ผมขึ้นมาที่จุดชมวิวของอ่าวพร้าว บนเนี้ยน่าจะมองเห็นวิวพระอาทิตย์ตกได้เป็นอย่างดีเลย แต่ตอนนี้คงจะเร็วเกินไป เพราะแสงของแดดอะดูจะยังร้อนแรงเหลือเกิน ต่างจากช่วงเที่ยงที่ดูจะครึ้มฟ้าครึ้มฝนอยู่ตลอดเวลา บนนี้ค่อนข้างเงียบเลยนะ ดูจะไม่ค่อยมีใครขึ้นมา หรือว่าผมมาเร็วเกินไปหรือเปล่า อันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ ผมเดินเล่นอยู่ที่จุดชมวิวด้านบนได้ไม่นานมากนะ ก็ลงมาที่อ่าวพร้าว และที่เนี่ยก็สามารถชมวิวพระอาทิตย์ตกได้เหมือนกันนะ อ่าวเนี้ยค่อนข้างจะส่วนตัวเลย นักท่องเที่ยวไม่ค่อยเยอะ ที่นี่เงียบสงบและเหมาะกับการมาพักผ่อนกับครอบครัว หรือมาแบบคู่รักมากๆ ผมเข้าใจแล้วว่าทำไมผมจึงถูกถามว่าทำไมถึงมาเที่ยวที่เกาะเสม็ดคนเดียว ผมแว้นต่อมาที่จุดชมวิวพระอาทิตย์ตกอีกที่หนึ่ง จุดเนี้ยน่าจะเป็นที่นิยมพอสมควรเลย เพราะดูจากนักท่องเที่ยวน่าจะเยอะกว่าที่อ่าวพร้าวเสียอีก ผมเดินลงไปให้ห่างจากผู้คนที่มากันเป็นกลุ่มหรือมาเป็นคู่ และหาที่ว่างเพื่อนั่งชมวิวของที่นี่ จุดเนี้ยจะเป็นพื้นที่โล่งๆนะ มองออกไปเนี่ยจะเห็นเส้นขอบฟ้าของทะเลในฝั่งตะวันตก ดังนั้นในช่วงเย็นแบบนี้จึงเป็นจุดที่ถูกสาดส่องไปด้วยแสงสีส้มจากพระอาทิตย์ที่กำลังค่อยๆจมหายไปกับทะเล สายลมและกลิ่นไอของทะเลที่พัดกระทบเข้ามาที่กายผม ทำให้อากาศที่ค่อนข้างร้อนอบอ้าวเริ่มเย็นสบายมากขึ้น ความตึงเครียดและความไม่สบายใจที่ผมได้พกมันมาเต็มกระเป๋า ผมว่าผมน่าจะได้เทมันลงไปที่จุดนี้แล้วบ้างหรอวะ วันนี้ผมกะว่าจะมาดูพระอาทิตย์ขึ้นที่อ่าวกะลัง แต่ก็ไม่น่าจะทันอ่ะ เพราะผมเองนี่แหละที่หลับเพลินจนตื่นสายไปหน่อย แต่ดูจากท้องฟ้าในตอนนี้แล้วอ่ะ ถ้ามาก็น่าจะมองไม่เห็นอยู่ดีนะ และอีกอย่างจุดชมวิวพระอาทิตย์ขึ้นอ่ะก็ยังปิดปรับปรุงอยู่ด้วย ผมเลยเดินมาที่จุดชมวิวพระอาทิตย์ตกแทน ซึ่งก็อยู่ใกล้ๆกันนี่แหละฮะ อ่าวเนี้ยอยู่ปลายสุดของเกาะเสม็ดเลยฮะ ขับรถมาค่อนข้างไกลเหมือนกัน แต่ก็ไม่ได้ไกลอะไรมากมายสำหรับผมนะ แต่สำหรับบางคนอ่ะอาจจะไกลเกินไป เพราะตอนนี้เหมือนจะมีแค่ผมคนเดียวที่อยู่ตรงนี้ หนึ่งในเหตุผลที่ทำให้ผมออกเดินทาง ก็เพราะผมอยากที่จะหนีความเหงา แล้วผมก็คิดว่ามันน่าจะทำให้ผมนั้นเดินเร็วกว่ามันนะ แต่มันก็ไม่เสมอไปที่ผมจะหนีมันพ้น เพราะบางครั้งมันก็ตามผมทัน ไม่ใช่เพราะสภาพแวดล้อมนะ แต่มันเป็นเพราะสภาพจิตใจของผมต่างหากที่ยังไม่แข็งแรงพอที่จะรับมือกับความเหงานี้ได้ตลอดเวลา อากาศที่ดูจะแดดก็ไม่แดด จะฝนก็ไม่ฝน ทำให้ตอนนี้แม่งโคตรร้อนอบอ้าวเลยฮะ ผมเดินเล่นจนเหงื่อท่วมตัว จนรู้สึกว่าผมควรออกไปจากตรงนี้ได้แล้ว ก่อนที่ผมจะหน้ามืดเป็นลมไปเสียก่อน ระหว่างทางผมแวะมาที่อ่าวลุงดำ ว่าแต่นี่คงไม่ใช่ลุงดำใช่ไหม ที่นี่เป็นหาดเล็กๆนะ ค่อนข้างเงียบสงบเลย และจุดเด่นของที่เนี่ยก็คือเจ้าสะพานไม้สุดคลาสสิกนี่แหละ จากที่ตัวผมชุ่มไปด้วยเหงื่อ พอได้มาเดินเล่นบนนี้สักพักก็ทำให้เหงื่อผมเกือบที่จะแห้งไปเหมือนกันนะ บนเนี้ยลมพัดแรงมาก ทำให้ผมรู้สึกเย็นสบายขึ้นได้เหมือนกัน ผมกลับมาอาบน้ำเก็บของ และก็ได้เวลาที่ผมจะต้องบอกลาจากเกาะเสม็ดแห่งนี้ ธรรมชาติยังคงเปิดโอกาสให้ผมได้เรียนรู้อยู่เสมอ ทำให้ผมตื่นตาตื่นใจเมื่อได้พบเห็น จนลืมเรื่องราวต่างๆไปบ้างในบางครั้ง แต่เรื่องหนักบางเรื่องมันก็ไม่ได้ลืมจนลบเลือนหายไปหรอกนะ มันยังคงติดอยู่อย่างนั้นในความคิด เพราะมันเป็นธรรมชาติของมนุษย์ละมั้ง ที่มีเรื่องทุกข์ สุข ผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนกันไป และตอนนี้ผมก็ยังมีชีวิต ผมยังคงต้องเรียนรู้กับมันต่อไปเช่นกัน ทะเลที่ผมเลือกมาเที่ยวในวันนี้ ผมไม่รู้หรอกนะว่ามันจะทำให้ความเครียดและความกังวลใจที่ผมได้แบกมันมาเต็มกระเป๋า มันจะหายไปหรือเปล่า แต่ผมคิดว่ากระเป๋าของผมในตอนนี้มันเบาขึ้นเยอะกว่าเดิมแล้วว่ะ